สวัสดีครับ วันนี้กำลังจะออกไปหากับข้าวนะครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ น้ำมันท่วมนะครับ เนื่องกับวันนี้เราเจอพายุนะครับ พายุแล้วก็ น้ำท่วมนะครับ ที่ ตำบลโพงามนะครับ พอดีเลยเจอคณะผู้ว่านะครับ ผู้ว่าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ไม่เคยเจอท่านสักทีนะครับ
ยังไงเขาเสื้อสีดำนะ
เดี๋ยวจะได้เจอกันนะครับต้องไปยกมือสวัสดีแกให้หน่อย นี่ครับกำลังมาเป็นขบวนนะครับ สงสัยวันนี้จะหมานนะครับอาจจะได้ปลาใหญ่
มองไม่เห็น หืม
อาจจะได้ปลาใหญ่ครับโอ้โหเนี่ยมาเพียบเลย
มองไม่เห็นเลยคนบังเลย
นี่ครับ
ไป ไปต่อ
ไปต่อครับวันนี้เจอผู้ว่าจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ลงพื้นที่มาดูน้ำท่วมที่ประจันตคามนะครับ ตำบลโพงาม หมู่ 1หรือว่าหลาย ๆ หมู่นะครับ แต่ท่านผู้ว่ามาวันนี้สงสัยจะได้ปลาใหญ่ปลาใหญ่ <laughs> ลุยลุยลุย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องน้องเขียนอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเขียนจะพาทุกคนมาตกปลานะคะ ที่เดี๋ยวเราเตรียมน้ำกับเขียไว้เอามาปูนะคะ แล้วจะเอาเดี๋ยวเราจะเตรียมไปเลย อันนี้คือสะพานอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
สะพานปากคลองนะครับ ที่ปราจีนบุรี ก็ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วนะครับ สภาพหมายก็นี่นะครับ สวยๆเลย ไม่มีใครด้วยนะครับ <laughs> สงสัยปลาไม่เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่มีใครมาตกปลาเลยครับวันนี้แปลกนะครับ นะสงสัยปลาไม่เข้าครับคงกลับกันไปหมดแล้ว แต่เราไม่สนนะครับ เรามาแล้วเราลุยอย่างเดียว
ป้ามันก็ปุ๊บเลย
<laughs> ไปเตรียมอุปกรณ์ครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกิ้งๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยเนาะ จะพยายามหาผลงานให้นานารับชมกันนะครับ สู้เต็มที่ครับ ตกปลาสนุกเฮฮากับลุงโจ๊ก และน้องขิงครับมาลุยกันครับ วันนี้
ไปกัน
<laughs> ลุย
มันคืออะไรหูนาฬิกาเหรอ
ขิงขิง เอาดิเอาดิขิงยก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 เอาเอ้ยวัดด้วยวัดด้วยวัดด้วย วัดด้วยดิ
วัดไม่เป็น
หนักไหมหนักไหมหนักไหม
ไปแล้ว
ดูว่า
ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นก็ เป็นวัด เจ๊ตรงนี้กี
ไม่วัดมันไม่ได้กินมันไม่ติดปากปลาดิ
มาน้องขิง
ทำยังไงอ่ะ
มาโอ้ย มามาไป
อ่ะ
ไม่ดูไม่ดู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะทำยังไงคือแบบเวลาหนูก็ได้หนูก็ดึงมันก็
หนูไม่ได้ดึงเมื่อกี้นะหนูยกขึ้นเฉยๆลูก
เอางี้เดี๋ยวหนูไปดูพ่อนะเดี๋ยว
เออหนูคอยดูพ่อพ่อต้องสาธิตให้ลูกดู
ทำนะ
ดูกองเชียร์ดิ
ไม่เข้าใจว่ามันแล้วที่ตอนนั้นหนูก็แบบดึงแบบดึงมันก็ไม่ได้
เอาไม้กุ้งอยู่เนี่ย
อ่ะ
แล้วเอาไปนั่งลง
ก็เก็บมาทำดาราหรอก ก็เก็บมาเก็บดาว รถเขมรไม่ใช่รถตำรวจรถเขมรกระปูรถขาแมนนายจะเป็นนายก็
ไอ้กุ้ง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 
เฮ้ย
การอย่างนี
เอาเลยกดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ้ ปุ๊บโอ้ยแรงขนาด
นะ มองกูพี่ตีแล้วก็ปัก
หนักว่ะ ฮะเฮ้ยได้ปลาไม่ขิงได้ปลาเปล่า
นายก็พี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขิงได้ปลาเปล่าลูก
มันยังไม่ขึ้นมาเลยอ่ะ
หนูนะ
ไหนหนักอยู่ไหน
นายก็พี่ตีพี่หมุนได้ด้วยพี่นายนะ
แล้วมันหมุนเข้าไปวะ หลุดไปแล้ว
ปาตินันนี้
เฮ้ย
โอ๊ยทำไม่เป็นเลยว่ะ
พอกันเลย
เด็กๆ
พอกันเลยนะ
ก็เก
เฮ้ยมันหนักมากเลยนะเมื่อกี้น่ะดึงปึ๊บ
พี่ฟัง
อะไรอ่ะ
อยู่ด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่ลุงโจ๊กได้ปลาแล้วยืนเชียร์ยืนเชียร์
โอ
อยู่ไม่อยู่
้
ว้าวกองเชียร์เยอะ
กองเชียร์เยอะดู
กองเชียร์เข้าร่มก่อนเร็วกองเชียร์เข้าร่ม
อารมณ์อารมณ์ นี่ มาแล้วครับ <laughs> ความหวังของหมู่บ้านนะครับหนึ่งตัวและหนึ่งคน
มาเข้าร่มเข้าร่ม
ให้ ตัวนี้ให้น้องหนูนาไปนะครับน้องหนูนาก่อน
มา
น้องหนูนาตัวใหญ่
บล็อกดินไหม
เข้าร่มเข้าร่ม นั่งนั่งนั่ง
โอ้โห
ที่นี่มาที่นี่มาทางนี้ได้แล้ว
ดินไหม
เดี๋ยวจะไปเยอะปลาหมายแล้วเข่งไม่เอาละไม่ได้เยอะที
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ
แดดส่องหัวเด็กๆแล้ว
กองเชียร์เขาบอกว่า ย้ายหมายดีกว่าครับเขาบอกว่าไม่งั้นไม่ได้กินปลาแน่ครับ ก็เดี๋ยวจะพาน้องขิงนะครับ น้องขิงกับผบ.นะครับไปซ้อมตกปลากันที่บ่อ ผู้ใหญ่สาวนะครับ หรือบ่อ fishing แถวนี้นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีบ่อ fishing แถวไหนนะครับ เดี๋ยวหาใน Google Map ก่อนนะครับว่าบ่อ fishing อยู่แถวไหนบ้าง เขาบอกอย่าไปตกบ่อ fishing อาจจะได้ปลาจะได้ปลาไปกินบ้าง <laughs> เหมือนกันไม่ได้กับข้าวครับโอเคนะครับเดี๋ยวเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งหมายก่อนว่าจะไปไหนหมายไหนต่อน้ำมันท่วมทุ่งนะครับแล้วมันไม่มีปลานะปลามันอะไรขึ้นนาขึ้นป่าหมดนะครับ ไป ย้ายหมายครับ ลุยต่อ <laughs> ตอนนี้ เดินทางมาถึงบ่อผู้ใหญ่สาวนะครับที่ปราจีนบุรีนะครับ บ่อที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนนี่ครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับคลิปตรงนี้ครับ
น้ำไปโดนดา
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับบ่อนี้ วันนั้นมาปลาเยอะมากนะครับแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ครับตัวไซส์กำลัง 4 นิ้ว
คุณครูบอกว่าหน้ากุ่งงกุ่งงหน้ากันกูแกเองนะ
ฝ่ามือนะครับ
คุณครูบอกว่าหน้ากุ่ง
ก็โทรมาหาเขาก็ว่าตัวใหญ่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ
แล้วมาเดิน
วันนี้เอามา2 คันนะครับลงมา2คันแล้วเพิ่งลงไม้แรกนะครับก็ยัง
กัน และแล้วเรา
เงียบๆอยู่นะครับคอยติดตามดูนะครับวันนี้
กันกู
จะได้กับข้าวหรือเปล่า ลุยเต็มที่
หน้ากัน
หน้าเบาๆ
ให้ เยอะ
มีว่ะดึงเอาดึงเอาเลย เดี๋ยว ยังอยู่ไหม
เอาแล้วอยู่แล้วอยู่แล้วยกเลยวัดเลยยกขึ้นมา
อุ้ยแล้วพุ่งตกกันแล้ว เขาตกกันอย่างนี้เหรอวะ
เนี่ยมองดูสายมันเนี่ยมันวิ่งมันวิ่งไปขวาเขาวิ่งอันมันไปซ้ายบินไปซ้าย
มันไม่ขึ้นมันจะขึ้นยังไง
มันจะเป็นอย่างนี้
นานติดต้นมะพร้าวเลย เดี๋ยวให้มันหยุดก่อน
เดี๋ยวมันติดนี่
ดึงข้างไหนล่ะ
ยกยกยกนี่ยกนี่ยกนี่
ดึงดึง ดึง ดึงดึงสิ
หมุนวัดด้วยวัดด้วยวัดด้วย
ดึงขึ้นกระชากขึ้นเออ
วัดด้วยไง
มัน
ลูกคิดว่าเป็นหรอ
หนัก
เออเนี่ยหมุนนี่หมุนหมุนนี่เอาหมุนหมุนอย่างเงี้ย
เออแหละเห็นปลาไหมรู้สึกว่าปลาอยู่ไหมลูก
มองสายมองสายเดี๋ยวนะสายนู่นไม่งัดดังลากมาอย่าไม่อย่ามันเข้าไม้อย่าเข้าซ้ายขวา
ตรงนี้ตรงนี้ มึงลูกเก็ต หนูรู้สึกว่าปลาอยู่ไหม
อุ้ยปลามันแน่นมากมันหนักมากเลยอะ
ค่อยหมุนนี่ค่อยๆยกคันมาอย่างงี้ปุ๊บหมุนปล่อยคันหมุนลง
พอตก
หมุนคันหมุนลง
เออ
ยกคันลง
<laughs>
หมุนขึ้นมา เก็บสายสั้นเก็บสายสั้นเก็บสายสั้น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เก็บสายสั้นเด็กเก็บหมุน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 เบ็ดเด็หมุนเบ็ด
แล้วหลุดอีก
มัน
หมุนเบ็ด
หลุดอีก
ยังไงอะ
มา
ได้ปลาแล้วเย้
ปลาขี้ก้าง
อาคิกา อุ้ยได้ปลาแล้ว
เอาปลาต้มปลาตะเพียน มาต้มเค็ม
มันคือปลาอะไรอ่ะพ่อ
ปลาตะเพียน
โอ้ขิงเก่งเขาวะขิงเก่งกับแม่กับพ่ออีกอะ
นี่ ข้าเลยกัน
อ่ะถือไปให้ผู้กองผู้ชมดูหน่อยถืออย่างเงี้ย
นี่อย่างนี้เหรอ
เออถืออย่างเงี้ย
ไม่แห้วแล้วครับ
ไปให้กล้องดูให้ผู้ชมดูกล้องหน่อยดูหน่อยเดี๋ยวไปหากล้อง
ต้มเค็มครับ
ทุกคนค่ะนี่ค่ะได้ปลาแล้ว
เอ้ยขิงเก่งจังเลย
เย่ปลา
มาไหมพ่อ
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อก่อน
ดิ้งดิ้งดิ้งขิงจะได้ยก เร็ว ดึง ดึงกระชากสิ ขิงไม่กระชากอะพ่อ
หนูกระชากไม่เป็นน่ะ
เออแหละเออสู้กับมันลูกสู้กับมันเออเออแหละสู้กับมันมาค่อยๆดีดึงแรงขนาดเออสู้กับมันมาเออนั่นแหละเออก้มเบ็ดลงเออเยื้อขึ้นยื้อขึ้นเออเหมือนเป็นอ่ะ
ยังไงต่อ เดินเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวเข้าไปใกล้เดินเข้าไปใกล้ฝั่ง
มาอีกแล้วพี่ขิงได้อีกแล้วเด
เก็บเบ็ดสายสั้นเก็บเบ็ด็สายสั้น
กๆ
ฮะ
เก็บเบ็ดสายสั้น เก็บเบ็ดลงไปดิเก็บเบ็ดสั้นๆเลยหมุนเข้าไปเก็บเบ็ดสั้นๆ
นี่เหรอ
หนูเอาเบ็ดลงมาสิลูก
โอ้โอ้โอ้ พ่อ
เดี๋ยวมันเกี่ยวยาก
เอาให้หน่อย มันหนักอะ เป็นปลาตัวสีดำ
นี่ได้ปลานิลแล้
ปลานิลมา
วท้องป่องเลย
ตัวนี้เวีย
เด้
ไม่เป็นไรนิดเดียว
เอาอ่ะ
เอาดิ ดีกว่าไม่ได้
เอาไว้ก่อนนะ
นี่พี่สิงห์สู้กับปลาเว้ย
อุ้มจ๋า กระเป๋าเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่ขิงสู้ปลาพี่ขิงสู้สู้
หมุนขึ้นมาเลยหมุนขึ้นมาหมุน
เย้
ว้า
ปลาอะไรอ่ะ
นิน
ว
ปลานิลอีกแล้ว
ไปบอกท่านผู้ชมดิ โอเค
ปลาอยู่ข้างหลังเพื่อนเยอะ
ให้แม่กดเอาไม่ให้แม่
ฮะ
ไม่ให้แม่
เอาไปให้แม่กุ้งเหรอ
เออ
ไอ้แม่ทำไมแม่ปลดไม่เป็น บ้าไง แม่กุ้งปลดไปที่ไหนล่ะเดี๋ยวดูพ่อก่อน
แล้วพ่อหันกล้องไปทางนู้นทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วกลับแล้วสลบ
ว่าไงครับ
ถามลุงโจ๊กได้ปลาเปล่า
สวัสดี ค่ะ
ได้ปลากี่ตัว
น้องขิงกับน้องคามินแล้วก็น้องหนูนามา เที่ยวอะไรก็ไม่รู้ เที่ยวอะไร
ไม่ไหวแล้วค่ะสลบแดด
เที่ยว ตลกเลย
ตอนนี้ก็ บ่าย 3กว่านะครับ ก็มันก็กินเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มันมีแต่มันไม่กินนะครับมันไม่ได้ตัวใหญ่ ได้แต่ตัวเล็กๆนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมเก็บอุปกรณ์กลับนะครับเดี๋ยวไปธุระต่อด้วยนะครับ ได้แต่เพียนตัวนึงครับแล้วก็ ปลานิลตัวนึงก็คงเดี๋ยวปล่อยไปนะผมไม่เอาไปนะครับ เบ็ดตีคาไว้2คัน2ไม้นะครับกลับว่าหมด2ไม้นี่ก็กลับแล้ว โอเคครับปลากินแล้ว นี่ก็ตัวใหญ่ดูเลยครับ ตัวแค่นี้เองนี่ ฝ่ามือนะครับ4 นิ้วเนาะฝ่ามือพอดีนี่ สี่อันนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับ
มันกลัวพ่อ
ทุกทีเลยเวลาพ่อลุกมานี่มันเงียบเลย
ว้าย
โอ้
ได้ไหม
นี่ไงโอ้โห มันก็ตัวใหญ่
ปลาดุกใช่ปะ
โอ้ มีแต่ปลาขี้ก้างวะ
เมื่อกี้มันเกือบลากพ่อไปแล้ว
นี่ตกอ่ะตัวนิดเดียว
แต่ก็ดีนะ แต่ก็ดีกว่าที่เบ็ดมันจะไม่ตกลงไปน้ำแหละ
เนาะเกือบไปเมื่อกี้ โอ้โหตัวนิดเดียว นี่ครับมาแล้ว รถถัง <laughs> รถถังอะไรกันใหม่ตรงนี้ดูดิ โอ้โหรถถังครับรถถังน้อย <laughs> ตัวหน่อยเดียวเอาปะเนี่ย ไม่เอาเนาะขี้ก้าง ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวปล่อยไปนะครับมันตัวเล็กอ่ะ มีแต่ปลาขี้ก้าง กินซะแรงเชียว กินแล้วตกใจเลยเนาะ นี่ก็จะดึงเบ็ดเอากลับ ปิดท้ายปิดท้าย มาเก็บอุปกรณ์ครับ
ไปกัน
ปิดท้ายด้วยรถถัง นี่ครับ ปลารวม ไซส์งาม เป็นตะเพียนนะครับปลานิลไม่ใหญ่เดี๋ยวปล่อยไปครับ
เอาจะปล่อยทำไมอ่ะ
ปล่อยดิไม่ได้กินตัวนิดเดียว
ไม่พ่อ ทุกคนดูดิพ่อปล่อยปลา อยู่